สวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้า รายการศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง7สีเวลาบ่าย2โมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทย7สีครับสี่คู่ในรายการครับวันอาทิตย์นี้ครับผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยล่วงหน้านะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นการอัปเดตคู่มวยล่าสุดด้วยนะครับ มีการสลับปรับเปลี่ยนมุมกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนคู่มวยกันอีก 1 คู่นะครับ ก่อนอื่นเราไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์มวยล่วงหน้านะครับ คู่แรกครับเป็นสไนเปอร์โกริตะมวยไทย พบกับวังไพรรถสวยจ่าเจต101 ปอนด์ยังเป็นคู่เก่านะครับ คู่ที่2นี่มีการสลับปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการมาแทนกันนะครับ ก็เป็นเจ้ามนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันพบกับเจ้าเพชรโชกุนฟาร์มสุกกระบือไทยคู่นี้ล้างตากันอีกครั้งนะครับ คู่นี้พิกัด 104 ต่อ 106 นะครับ เดิมทีมนพระรามเนี่ยจะต่อยกับเจ้า เด็ดดวงเล็กหรือว่าเจ้าคม PK นะครับ105 กับ 106 แต่ว่าเจ้าคมเนี่ยน่าจะถอนออกไปเอาเพชรโชกุนมาเสียบแทนนะครับ ส่วนคู่รองยังเป็นคู่เก่าครับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม พบกับบัวแก้วสสปกรณ์สุรินทร์ครับพิกัด 132 ปอนด์ส่วนคู่เอกครับมีการสลับมุมกันเล็กน้อย แล้วก็ปรับแชมป์เป็น 154 ปอนด์นะครับ เฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับพบกับเฮอร์คิวลิสเบสชะอวดครับ154 ปอนด์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดเขาด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับ ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์นี้ครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยล่วงหน้านะครับ อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้าง ก็อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งด่ากันนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กัน เอาแนวทางตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจของท่าน คู่แรกเนี่ยเป็นสไนเปอร์โกริตะมวยไทย พบกับเจ้าวังไพรรถสวยจ่าเจตพิกัด 101 ปอนด์ครับ ฝ่ายแดงครับสไนเปอร์โกริตะมวยไทยหรือว่าเจ้าเด็กชัยภูมิอวุดดรสไนเปอร์อวุดดรตัวเดียวกันนั่นนะครับจากชัยภูมิซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัด 20 ปีครับ 165 เซนติเมตรครับประเภทมวยฝีมือครับเตะตั้งขวางคาเชิงชกความเป็นมวยดี3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับก็มีชนะคะแนนเจ้าทานศิลาสิทธิ์เอราวัณที่ราชดำเนิน แล้วก็มาแพ้ยอดอัจฉริยะท็อปแพรรี่ยิมที่ราชดำเนิน ล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าเพชรโชกุนฟาร์มสุขกระบือไทยที่ช่อง 7 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาไฟล่าสุดเจ้าเพชรโชกุนมาแทน รู้ตัว 2-3 วันเองนะครับ คู่ชกครับวังไพรรถสวยจ่าเจตหรือว่าปอปาการครับจากสมุทรสงครามซ้อมอยู่ที่รถสวยจ่าเจตนะครับ16 ปีนะครับ158 เซนติเมตรครับเป็นมวยประเภทฝีมือจัดจ้านในความเป็นมวยจุกจิกชกยากนะครับ มีชนะเจ้าแกร่งสิทธิ์พุทธซ้อนที่ช่องเจ็ดสีชนะแกร่งอีกครั้งครับที่เวทีมวยอ้อมน้อยครับล่าสุดแพ้น็อกยก3นพเดชเพชรเกียรติเพชรที่ช่องเจ็ดสี9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะสไนเปอร์ถือว่าดีกว่าแต่ว่าคู่นี้เคยประกบเจอกันมาแล้ว1รอบนะครับ เดิมทีเนี่ยต่อยกัน ช่วงวันที่2พฤศจิกายนที่เจ้าเพชรโชกุนมาแทนนี่แหละ เดิมทีเนี่ยประกบสไนเปอร์เจอกับวังไพวังไพถอนเอาเจ้า มวยของในเครือรถสวยจ่าเจตนี่แหละมาเสียบแทนเจ้าเอาผาด เอาผาดมาเสียบแทนก็ยังไม่ลงตัวก็เลยปรับเปลี่ยนดึงเอาเจ้าเพชรโชกุนมาเสียบแทนก็วันนั้นก็แพ้เพชรโชกุนน่ะช่วงนั้นก็มวยคนจัดไม่ค่อยมีสภาพสักเท่าไหร่ ช่วงนี้คู่ขี้สูสีต้องยอมรับเลยว่าสูสีเนี่ยเจ้าถิ่นกินตลอดเลยนะ ช่วงหลังนี่คู่แรกเปิดหัวในมวยชอบพลิกมุมน้ำเงินเนี่ยชนะมาหลายอาทิตย์แล้ววันนี้จะล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่านะครับเจ้าสไนเปอร์ คู่นี้เนี่ยความเป็นมวยเชิงชกฝีมือเนี่ยผมมองว่าสไนเปอร์เนี่ยไม่น่าจะเป็นรองนะส่วนวงในสไนเปอร์ตัวนี้เขาจะมีลูกขวางด้วยแต่ว่าสภาพร่างกายช่วงหลังนี้ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างส่วนมากก็จะไปทางแพ้จะเป็นส่วนใหญ่เรื่องสภาพร่างกายอาจจะเป็นรองเจ้าหวังไพนะครับวันนี้แต่ว่าลูกเก๋าเนี่ยดีกว่า คู่นี้เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยผมชอบที่สไนเปอร์นะผมชอบหน้าเสือบรรยากาศทีมงานคนจัดคู่ขี้สูสียังไงก็ได้เปรียบวันนี้ก็ส่วนเจ้าวังไพรเนี่ยเป็นมวยประเภทฝีมือจัดจ้านจริงจุกจิกชกยากความเป็นมวยดีแต่ว่าจะติดทรงถอยแล้วก็ชื่อมวยการผ่านมวยเนี่ยเป็นรองด้วยนะครับสไนเปอร์วันนี้ขยันออกขยันทำอย่าหนีมากไฟล่าสุดขึ้นมาเป็นต่อค่อนข้างแพงต่อยกับเพชรโชกุนต่อยไปต่อยมาไปปลายถือว่าไม่ดีเฉยเลยก็คู่นี้ผมชอบที่เจ้าสไนเปอร์นะวันนี้น่าจะแจ้งเกิดเอาชนะวังไพรถสวยจ่าเจตได้ คู่ต่อมาครับคู่ที่2ครับคู่นี้มีการปรับเปลี่ยนมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับพบกับเพชรโชกุนฟาร์มสุขกระบือไทย104ต่อ106ครับเพชรโชกุนมาเสียบแทนเจ้าเด็ดดวงเล็กนะครับ ฝ่ายแดงครับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับหรือว่ากุมารทองลูกห้วยแห้งครับจากราชบุรีซ้อมอยู่ที่ค่ายเดชรัตน์อยู่กับทีมงานอาจารย์สุรัตน์นะครับ17 ปี165 เซนติเมตรนะครับเป็นประเภทมวยฝีมือครับตั้งรับจับทางดีเดินก็ได้นะครับอาวุธดูหลากหลายครบเครื่องคล่องเลยแพ้น็อตใหม่บริชาที่ช่อง7สีในการป้องกันแชมป์102 ปอนด์นะครับชนะน็อกยกที่3บั้งไฟโก้ไซมุนสนุกเกอร์คลับที่ช่อง7สีแพ้คะแนนทับหน้าสอบเปรมบุตรที่ราชดำเนินครับศึกเพชรยินดีวันนั้นไปเยือนนะครับ9 ตุลาคมที่ผ่านมาคู่ชกครับเพชรโชกุนฟาร์มสุขกระบือไทยหรือว่าโรงเรียนกีฬาขอนแก่นตัวนี้ก็หรือว่าใต้เพชรบุรีครับโชกุนฟาร์มสุขกระบือไทยมวยกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ที่นวพลฟาร์มสุขกระบือไทยที่กาฬสินธุ์อยู่กับทีมงานของ Facebook ของนวพลลูกประชิด16 ปีครับ165เป็นประเภทมวยขวาเข่าครบเครื่องครับเล่นฝีมือได้นะครับ3ไฟหลังสุดมีแพ้น็อกยก3สไนเปอร์ออุดรที่อ้อมน้อยกลับมาภาคแรกนะครับวันนั้นก็ ไปแบบโดนไม่ได้เลยนะครับแพ้นอกยก3ศิราชัยดาบชานกองปราบที่อ้อมน้อยชนะสไนเปอร์โกริตะมวยไทยที่ช่อง7สี2พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดมาเข้าเวรแทนนะครับต่อยดีมากนะ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเคยใช้บริการกันมาสิงหาคมปี66ต่อยกันที่ช่อง7สีนะครับเป็นทางด้านเจ้ามนพระรามเนี่ยเคยชนะมาแบบขาดลอยพิกัด100 ปอนด์นะครับวันนั้นก็ เป็นทางด้านเจ้ามนพระรามแหละเพราะว่าช่วงนั้นมนพระรามเนี่ยสดมากๆนะครับชนะติดต่อกันหลายไฟเลย กลับมาแก้มือล้างตากันใหม่ในเวทพิกัด104กับ106ต่อ2ปอนด์วันนี้จะมีผลหรือเปล่าความเป็นมวยเชิงชกฝีมือมนพระรามดูดีกว่านะช่วงหลังปล่อยเวทขึ้นมาเขียนว่าอยากจะได้แชมป์เวทใหญ่นะเพราะว่า102เนี่ยไม่น่าจะทำได้แล้วแหละเพราะว่าเสียแชมป์ให้กับน็อตใหม่ไปละมีปัญหาเรื่องน้ำหนักด้วย104ถือว่าเป็นเวทที่เต็มนะครับส่วนเพชรโชกุนนะเต็มที่ก็ประมาณ103วันนี้ปล่อยมาต่อย106ก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงคู่นี้ยังชอบที่เจ้ามนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันครับได้เปรียบเรื่องความตัวมวยตัวยืนในรายการได้เปรียบเรื่องความเป็นมวยฝีมือแล้วก็เคยชนะมาด้วยนะครับ2ปอนด์ไม่น่าจะมีผลครับจะชนะทางด้านเจ้าเพชรโชกุนฟาร์มสุขกระบือไทยย้ำแค้นได้หนึ่งครั้งครับ คู่รองคู่เอกครับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับบัวแก้วสสปกรณ์สุรินทร์ครับพิกัด132ปอนด์ ฝ่ายแดงในเจ้ามาวินครับศูนย์กีฬาห้วยต้มมวยจากลำพูนซ้อมศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เชียงใหม่วัย27ปีครับ168เซนติเมตร พื้นเพเนี่ยเป็นมวยประเภทมวยบู๊ครับมวยขวาทรงสไตล์เตะต่อยหนักแรงทุกลูกก็ทรงสไตล์สายเหนือเลยครับเด็กดอยทรงคล้ายๆกับพวกเพชรมงคลน่ะ ชนะซาเวียกรซาเลสที่ช่อง7สีชนะพลังบุญและสันป่าตองที่ราชดำเนินแพ้นักยก3เพชรแสนชัยเอ็มยูเดนที่ช่อง7 31สิงหาคมที่ผ่านมาขึ้นมาราคาดีแต่ว่าวันนั้นเนี่ยโดนแล้วไปไม่ลามาไม่ไหวเลย คู่ชกบัวแก้วสสปกรณ์ดีเซลเล็กโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับตัวเดียวกันครับจากสุรินทร์ซ้อมมราชภัฏสุรินทร์ครับอายุ27ปีนะครับส่วนสูง170เซนติเมตรครับประเภทฟอร์มสดเลย4ไฟยังไม่แพ้ใครเลยนะครับกลับมาภาคนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้นะเจ้าบัวแก้วตั๋วดีความเชื่อถือดีบรรยากาศดีนะช่วงหลังในบัวแก้วอาวุธเนี่ยใช้ได้ด้วยนะครับหนักแรงทุกลูกเลย พื้นเพเนี่ยเป็นมวยเข่านะแต่ว่าต้นๆมีลูกเตะขาต่อยหมัดเข่าเกมพอตัวครับมีชนะยก4เจ้าขุนเดชพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่อ้อมน้อยชนะเพชรอุบลสอเทียนชัยครับที่อ้อมน้อยชนะยก3เมฆพรัญชัยที่ราชดำเนิน28กันยายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ132ปอนด์คู่ขี้มากๆนะมีโอกาสหยิบสดสกอร์ต่ำทำงานคู่เลยเรื่องสภาพร่างกายช่วงนี้เนี่ยบัวแก้วจะได้สดหน่อยแต่ก็ยังว่าครับช่วงหลังนี่กดนับกดน็อกไม่ค่อยครบ5ยกสักเท่าไหร่มาวินเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นมวยที่ประเภททำก็ได้พระเอกโดนบ้างก็หงายท้องเหมือนกันแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยก็ชนะ6 7 8 ไฟเลยนะไม่ธรรมดานะมาวินช่อง7สีผมดูว่าบรรยากาศเจ้ามาวินเนี่ยจะดีกว่านะหน้าเสือทีมงานศูนย์กีฬาห้วยต้มก็จะมีของเซียนเอกปัตตานีคอยค้ำคอยดันช่วยช่อง7สีนี่ถือว่าเจ้าถิ่นเลยก็ว่าได้ครับเจ้ามาวินคู่นี้ก็หนักแรงทุกลูกมีโอกาสหยิบสดสกอร์ต่ำได้เป็นประเภทมวยบู๊เจอบู๊ครับมาวินในประเภทบู๊ไฟเตอร์นะส่วนเจ้าบัวแก้วเนี่ยจะออกทรงสไตล์บู๊เข่า มาวินช่วงหลังก็เล่นฝีมือได้ครับแต่ถ้าถอยเมื่อไหร่ต่อยไม่ดีนะผมว่าถอยเนี่ยเวลาถอยเวลาตั้งรับเนี่ยส่วนมากจะโดนอาวุธเขา ต้องเดินอัดเดินเตะเดินต่อยทรงมวยถึงจะใช้ได้นะเจ้ามาวินตัวนี้ คู่นี้ เบื้องต้นครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่ ตามทรงตามทางเนี่ยผมว่าต้นๆเนี่ยน่าลุ้นไปที่เจ้าบัวแก้วก่อนนะ ถึงแม้หน้าเสือบรรยากาศเนี่ยจะเป็นรองเจ้ามาวินจริงแต่ว่าโอ้โหล่าสุดเนี่ยโดนแล้ว โดนเจ้าเพชรแสนชัยเนี่ยแพ้น็อกโดนหนักๆแรงๆเขาเรียกว่าเพิ่งโดนน็อก มาวันนี้มาเจอเจ้าบัวแก้วเนี่ยยิ่งมาเจอมวยที่หนักๆแรงๆอีกผมดูว่าวันนี้แลกกันทีต่อทีเนี่ยกลัวว่าเจ้ามาวินจะหงายท้องก่อนที่จะคู่ขี้สูสีแล้วก็ได้เปรียบบรรยากาศคู่นี้มีโอกาสสกอร์ต่ำเลยนะผมยังชอบที่เจ้าบัวแก้วครับดูว่าช่วงหลังอาวุธคมแล้วก็หนักแรงด้วยนะครับมีโอกาสลุ้นก่อนได้นะจะชนะมาวินศูนย์เจลาห้อยต้ม คู่เอกประจำรายการครับเป็นการชิงแชมป์147 ปอนด์นะครับของเวทีมวยช่อง7สีเฮอร์คิวลิสเบสชะอวดครับพบกับเฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับ147 ปอนด์ เฮอร์คิวลิสเบสชะอวดเพชร40,000ตัวเดียวเดียวกันครับตัวนี้ก็23 ปีมวยจากนครศรีครับซ้อมเพชร40,000นะครับ183 เซนติเมตรครับหรือว่าวอจักรวุฒิตัวเดียวกันนั่นนะครับ พื้นเพนี่เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าโอ้โหไปต่อยเวทีมวยราชดำเนิน RWS ก็ได้แชมป์สมัยก่อนก็แชมป์ของรุ่นมินิฟลายเวทเวทีมวยลุมพินีแชมป์ราชดำเนินรุ่นมินิมัมเวทแฟนมวยก็น่าจะคุ้นกันไปอย่างดีครับตัวนี้ก็ต่อยมานานแล้วแหละ เป็นมวยประเภทมวยเข่าพันแกร่งเปิดเกมเดินบู๊เดินชนใหญ่ยาวมากๆครับ ชนะตะเภาแก้วสิงห์มาวินที่ RWS ครับชนะชูเจริญดาบรันสารคามที่ RWS ล่าสุดชนะอาเมด เอลฮามาดูนี่ที่ RWS ครับ9สิงหาคมที่ผ่านมาคู่ชกเฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับมวยสุราษฎร์อายุ27ปี108 178เซนติเมตรซ้อมอยู่ที่แฟร์แท็ก ก็ เจ้าเฟอร์รารี่ตัวนี้น่าจะเคยเป็นแชมป์ช่อง7สีรุ่นไลท์เวทด้วยนะ รุ่นไลท์เวทเจ้าเพชรสิงขอนปออินเตอร์หรือว่าจักรยานมวยไทยนี่แหละครับเจ้าเฟอร์รารี่ก็เป็นมวยประเภทสูงยาวทรงประเภทฝีมือเข่าเหมือนกันเล่นจังหวะฝีมือได้เข่าในก็ดีช่วงหลังก็ไปต่อยวันลุมพินี3ยกซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนมากก็หงายท้องตลอดในช่วงนี้ แพ้ดิมินีคอนตูมที่วันลุมพินีครับแพ้น็อกยก1เคียนรัม นาบาติที่วันลุมพินีครับแพ้น็อกยก3กล้องไก่เอนนี่มวยไทยที่วันลุมพินี29 สิงหาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ หน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมโอ้โห หน้าเสือเบสชะอวดอะเฮอร์คิวลิสต่อยช่องเจ็ดสีขึ้นมาตัวเงินไม่ต้องพูดถึงอะ คู่นี้เนี่ยในมุมมองผมนะตามทรงขึ้นมาเนี่ยเฟอร์รารี่เนี่ยต้นๆไม่เป็นรองหรอกอาจจะเล่นฝีมือดักเตะดักต่อยกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยอ่ะเฮอร์คิวลิสต้นๆก็ไม่น่าจะเร่งหรอกเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยได้มาต่อยกลางวันทั้งคู่เลยนานๆจะมาต่อยกลางวันทีเฮอร์คิวลิสก็ต่อยแต่ตอนกลางคืนส่วนเจ้าเฟอร์รารี่ก็ต่อยแต่ตอนกลางคืนแล้วก็ต่อย3ยกด้วยการยืนระยะเป็นรอง เฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นประเภทเดินบู๊5ยกนะเป็นมวยเข่าแต่ว่าต้นๆผมเชื่อว่าน่าจะคุมอ่ะ ขึ้นมาบรรยากาศคู่ขี้สูสีราคาก็น่าจะยันเจ้าเฮอร์คิวลิสอยู่ตลอดแหละเพราะว่าหน้าเสือดีกว่าไม่แน่อาจจะตั้งเฮอร์คิวลิสยาวเลยก็ได้ขึ้นมาอาจจะไหลต่อไหลเล่น พอเฮอร์คิวลิสเดินจับเดินปั้มเท่านั้นแหละผมรู้ว่าราคาน่าจะไหลเพราะว่าใหญ่ด้วยนะรูปร่างช่วงชกนี่ค่อนข้างที่จะต่างกันแล้วก็เป็นมวยเข่าที่แข็งแรงด้วยหัวจิตหัวใจดีลูกบูลูกสู้ดีคู่นี้เบียดเสียดสีกันไปได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายได้เปรียบหน้าเสือได้เปรียบความใหญ่ได้เปรียบความสดโอ้โหถือว่าวันนี้เฮอร์คิวลิสดูได้เปรียบค่อนข้างเห็นนะ วันนี้จะชนะ เฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปรักมวยชอบ4คู่ในรายการ3ดาวแล้วก็5ดาวเดี๋ยวรอหลังวันชั่งวันชกกันอีกทีค่อยมาสรุปลงลึกรายละเอียดกันอีกรอบครับ คู่แรกประจำรายการผมชอบที่สไนเปอร์โกริตะมวยไทยครับก็คู่นี้ก็กลัวแผลเดียวก็คือแผลอาถรรพ์มุมน้ำเงินนะช่อง7คู่แรกเนี่ยมันชอบออกน้ำเงินหลายหลายอาทิตย์แล้วแต่ว่าคู่นี้ขึ้นมาเนี่ยดูว่าสไนเปอร์ดูได้เปรียบค่อนข้างเห็นนะด้วยชื่อมวยด้วยกระดูกมวยก็แล้วก็อยู่กับทีมงานคนจัดด้วยคู่ขี้สูสีเราก็รู้ๆกันอยู่อ่ะคู่2ชอบมวลพระรามสิทธิ์เพชรรูกันคู่3ชอบบัวแก้วสสปกรณ์ครับส่วนคู่เอกชอบที่เฮอร์คิวลิสเบสชวดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลาก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ